ตอนนี้เนี่ยพี่นิวก็อยู่ใน map evade นะ คือจะบอกว่าใน map นี้เนี่ยก็จะเป็น map ที่หนี bot หรือว่าได้รับแรงบันดาลใจมาจากเกม Garry's Mod นั่นเองนะ ซึ่งใน map นี้ก็โด่งดังมานานแล้ว แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคนนิยมกลับเข้ามาเล่นกัน แต่ว่าเราไม่ได้เข้ามาเล่นธรรมดานะทุกคนนะ เดี๋ยวพี่นิวเนี่ยจะปลอมเป็นหนุ่ม evade สุดหล่อในการที่จะมาช่วยหรือว่าชุบชีวิตสาวๆนั่นเอง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดใครเล่น map นี้เนี่ยก็จะรู้ว่ามันจะมีหนุ่ม evade แล้วก็สาว evade อะไรแบบนี้นะ เราก็จะมาทำการเป็นฮีโร่ในการแบบว่าช่วยชุบชีวิตเพื่อนแบบนี้นะอย่าเพิ่งมานะอย่าเพิ่งมานะแบบนี้แหละ แต่ว่าคราวนี้เดี๋ยวพี่นิวจะแบบว่าแปลงร่างเป็นหนุ่ม evade ละกันนะ งั้นเดี๋ยวเราไปแปลงร่างเป็นหนุ่ม evade กันก่อนดีกว่าโอ้โอ้ซึ่งจะบอกว่าหนุ่ม evade เนี่ยก็จะแต่งตัวประมาณนี้นะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะทุกคนนะ บอกเลยว่ามีหลายสไตล์ แต่ว่าเป็นสไตล์ที่คล้ายๆกัน แล้วก็มีแต่แนวโทนขาวดำนะ บางคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าแนว emo นะ แต่ความจริงแล้วเนี่ยให้เรียกซะว่าหนุ่ม evade กันแล้วกันนะ มาเดี๋ยวเราจะลองมาแต่งเป็นหนุ่ม evade กันแล้วกัน ก่อนอื่นเลยเนี่ยพี่นิวก็ขอแบบว่าสลับร่างแล้วกันนะ สลับร่างสร้างรักนะ ให้เป็นแบบว่ารูปร่างผู้ชายแบบนี้ แล้วต่อไปทรงผมแน่นอนก็จะไม่พ้นสีขาวกับสีดำนะทีนี้พี่นิวขอเอาเป็นผมสีดำก็แล้วกัน แล้วผมสีดำเนี่ยก็จะเป็นแนวยุ่งๆแบบนี้ด้วยนะ และหนุ่ม evade เราเนี่ยจะไม่ใส่เสื้อผ้า 3D นะ จะใส่เป็นเสื้อแบบคลาสสิกนั่นเอง แล้วก็เป็นเสื้อคลาสสิกแบบสีดำนะ สีดำโทนประมาณนี้ ลายประมาณนี้เลย ส่วนต่อไปก็จะเป็นกางเกง กางเกงนี่คือแบบไม่ต้องคิดอะไรมากเลยทุกคน ก็เป็นกางเกงสีดำธรรมดาแบบนี้เลยนะ ก็แล้วแต่เลยว่าจะเอาแบบสีดำแบบไหน เท่านั้นยังไม่พอนะ หนุ่ม evade เนี่ยก็จะมีแบบเป็นอุปกรณ์เสริมนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกปีกหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ห้อยกีตาร์อะไรแบบนี้นะนี่ทุกคนให้มันดูเหมือนว่ามีอุปกรณ์ด้านหลังอะไรแบบนี้อ่ะพี่นิวก็ห้อยเป็นกีตาร์กันแล้วกันนะ ส่วนตรงหัวเนี่ยก็จะมีบางคนที่แบบว่าชอบใส่หมวกใส่เขาใส่หูแมวอะไรเข้าไปแบบนี้นะ แต่ว่าพี่นิวใส่เป็นแค่กีตาร์ก็พอ แล้วส่วนต่อมาบอกเลยว่าส่วนนี้สำคัญมาก เพราะว่าส่วนมากเนี่ยหนุ่ม evade เนี่ยจะไม่มีหัวใช่ไหมคราวนี้พี่นิวก็นี่เลย เอาหัวออกไปนี่เห็นว่าก็จะเป็นโล่งๆแบบนี้เลย และต่อไปก็สีผิวแน่นอนสีผิวเนี่ยก็ต้องเน้นเป็นสีขาวนะ ถึงแม้ว่าจะแต่งตัวมิดชิดขนาดนี้แทบไม่เห็นสีผิว แต่ยังไงซะก็ต้องเป็นสีขาวนะ ผิวต้องเป็นสีขาวเท่านั้น แล้วเราก็มาทำการแบบ ปรับโครงสร้างสักหน่อยละกันนะทุกคนนะ เพราะว่าหนุ่ม evade เนี่ยจะเป็นหนุ่มที่ผอมเพรียวผอมบาง มาเดี๋ยวเราจะใช้แบบตัวละครนี้เนี่ยเข้าไปใน map evade กัน แล้วก็ไปช่วยชุบชีวิตสาวๆ ไปดูซิว่าเราจะเป็นฮีโร่ได้ไหม หรือว่าสาวๆจะมาชุบชีวิตเราไปลองดูกัน เอาแหละเราก็ทำการกดเล่นกันเลยดีกว่า ต้องให้เห็นตัวเองด้วย นี่มาแล้วหนุ่ม evade หนุ่ม evade มาแล้วตัวอะไรนะเสียงมันหลอนหูมากเลยทุกคน มีใครให้เราช่วยไหม มีใครให้เราช่วยหรือเปล่า บอกแล้วว่าหนุ่ม evade เนี่ยจะแต่งตัวแนวนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ยจะเป็นผมขาว ผมดำใส่เสื้อสีดำอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ผิวขาวเห็นไหมมาดูกันว่าสาวๆจะช่วยเรา หรือว่าเราจะไปช่วยสาวๆรู้สึกว่าทุกคนก็จะไปอยู่บนนี้กันอยู่ด้วยดิ มีสาวๆไหมจ๊ะก็มีสาวๆอยู่นะไผ่แล้วน่ะเขาคือไผ่เขาคือไผ่ใครรู้บ้างตาเหมือนจะหลับแล้วหน้าคุ้นๆนะนายอ่ะเป็นฮีโร่สักหน่อยสาวมาช่วยแล้วสาวสาวแล้วโอ้โอ้เต็มเต็มเลยสาวโดนจากด้านหลังสาวเอ้ยช่วยฉันด้วยได้โปรดมีแต่คนล้มลุกคลุกคลานเฮ้ยมีสาวมาช่วยแล้วโอ้โหสาวแต่งตัวน่ารักมากหลังจากที่จะมาช่วยสาวตอนนี้กลายเป็นว่าสาวมาช่วยเรากะว่าจะมาทำตัวเป็นฮีโร่สักหน่อยกลายเป็นว่าสาวมาช่วยเราแทนซะงั้นแล้วเราก็เจอสาวอีเวดด้วยนี่สาวอีเวดใส่หมวกดำชุดดำตัวขาวสาวอีเวดน่ารักมากเลยอะเราจะช่วยเธอเองสาวอีเวดหรือว่าเธอจะช่วยเราก็ไม่รู้ <laughs> มาลุ้นกันในรอบนี้เป็นบอทอะไรเนี่ยบอทปากโฮเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะดูสิดูหน้ามันสินั่นคือบอทปากโฮใช่ไหมตั้งแต่เล่นมาเพิ่งเคยเจอบอทปากโฮนี่อันนี้ก็เป็นสาวอีเวดอีกคนนึงแต่งตัวน่ารักมากเราเจอสาวอีเวดแล้วเราช่วยเราช่วยเราช่วยเราเร็วรีบฟื้นสิรีบฟื้นรีบฟื้นรีบฟื้นโอเคในที่สุดเราก็ช่วยถือว่าพอแล้วอ้าวช่วยช่วยก่อนช่วยสาวอีเวดก่อนเอ้ยเราแล้วเพื่อนเรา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 โอเควู้ฮู้วู้โอ้ปากโฮปากโฮอีกแล้วข้างล่างนั้นข้างล่างนั้นโอ้อุ้มไปแล้วมีคนแบกไปแล้วเดี๋ยวเราแบกอ้าวโอ้โอ้เดี๋ยวเราแบกเธอเองเดี๋ยวเราแบกเธอเองว้าวมันมาแล้วมันมาแล้วว่าปากโฮปากโฮมันมาแล้วปากโฮมาแล้วฟื้นดิฟื้นฟื้นโอเคโหจะบอกว่าครั้งนี้เราสามารถช่วยเพื่อนได้เยอะเลยโหเต็มเลยอะเดี๋ยวนะขอแบกก่อนอ้าวว้าว ช่วยกันด้วยปาโกโฮมันทำค่าอ้าวหมดเวลาสรุปแล้วเราสามารถช่วยสาวอีเวตได้ไป3คนนะเย้ว่าไปเราก็เป็นสุดหล่อเหมือนกันนะเนี่ยและเราก็จะเข้ามาเป็นหนุ่มอีเวตใน map Brookhaven กันสภาพจะเป็นยังไง <laughs> ถ้าเกิดเราแต่งตัวเป็นหนุ่มอีเวตเข้ามาใน Brookhaven นะเดี๋ยวต้องลงมาพบปะผู้คนสักหน่อยแล้วนะแล้วเราก็จะมาเจอเจ้าของบ้านสาวนางหนึ่งจะบอกว่าสาวผู้นี้อ้าว คือเราเป็นหนุ่มอีเวตนะเราคือยังไงกลัวเราเหรอหรืออะไรหรือว่าเธอกลัวที่เราไม่มีหัวหรือเปล่างั้นเรามาพบปะสาวๆที่บ้านนี้ดีกว่าโอ้โหสาวๆอยู่กันตรึมเลยคิดว่าสาวๆจะดูออกไหมว่าเราคือหนุ่มที่มาจากอีเวตมาถึงสาวๆก็ขออุ้มเลยจ้ะเราก็เลยแบบว่าทักทายสาวๆไปก่อนนะนี่อยู่กัน3สาวเหรอเนี่ยเป็นเพื่อนกันหรือว่าเป็นพี่น้องกันเนี่ยตัวเท่ากันเลยนะโอ้โหแล้วก็แต่งตัวสไตล์คล้ายๆกันด้วยนะเราก็เลยถามสาวๆไปว่านี่พวกเธอน่ะรู้จักหนุ่มอีเวตหรือเปล่าฮะแล้วเด็กคนนี้ก็อะไรเนี่ย oh my god นิวอ้าวเฮ้ยเขารู้จักเราเหรอเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> นี่เราแต่งเป็นหนุ่มอีเวตขนาดนี้ในขณะที่เราย้ายเซิร์ฟแล้วนั้นเราก็ยังมาเจอโอ้โหเดี๋ยวนะเจอน้องแฟนคลับเราหน้าตาดู baby ทารกมากวันนี้ไลฟ์ไหมคะวันนี้ไลฟ์หรือเปล่าก็เลยต้องตอบกลับไปว่าไลฟ์ค่ะไลฟ์เนาะไลฟ์ค่ะไลฟ์คือในตอนนี้เนี่ยเราเป็นหนุ่มอีเวตใช่ไหมตอนที่เราเล่น map evade เนี่ยเวลาเราจะชุบชีวิตเนี่ยเราก็ต้องแบบว่ามีการแบบอุ้มเพื่อนหนี bot อะไรประมาณนี้นะมาเดี๋ยวเราแบบว่าลองเป็นทำภารกิจแบบว่าลองอุ้มคนในนี้แล้วกันนะมาดูกันว่าจะมีแบบ สาวคนนี้แบบว่ายอมให้หนุ่มอีเวตอุ้มเลยสาวคนนี้ยอมให้หนุ่มอีเวตแบบเรานี่เลยอุ้มแล้วเดี๋ยวจะพาอุ้มวิ่งหนี bot นะถึงแม้ว่าใน Brookhaven จะไม่มี bot ก็เถอะนี่เธอเป็นสาวอีเวตหรือเปล่าเนี่ยโอ้ แต่งตัวเหมือนในสาว evade เลยนะ ขอวางแล้วกันนะ เราเจอคู่เราจาก evade แล้วนะ นี่โอ้โห จะบอกว่าแต่งตัวสไตล์คล้ายกันเลยเท่านั้นยังไม่พอ พอเราหันไป เราก็เจอกับหนุ่ม evade โอ้โห เฮ้ยเขาดูแต่งตัวเท่กว่าเราอีกเนี่ย แต่งตัวเท่อะดูดิ นายเป็นหนุ่ม evade หรือเปล่าวะขอถามหน่อยดิฮะ นายเป็นหนุ่ม evade หรือเปล่า อ๋อ เขามากับผู้สาวเขาถึงว่าแต่งเป็นคู่กันจาก map evade หรือเปล่าเนี่ย ผู้สาวคนนี้เป็นคู่ของนายคนนี้เหรอเนี่ย เราก็เลยถามพวกเขาไปว่า เฮ้ย พวกนายอะมาจาก map evade กันเหรอหืพวกนายมาจาก map evade กันหรือใช่ไหม ใช่หรือเปล่าได้โปรดตอบฉันด้วย ดูเหมือนกับว่าเขาก็ไม่น่าจะตอบเราเนาะ แล้วนายคนนี้ก็หมุนเล่นจนเวียนหัวหมดแล้วเนี่ย เมื่อหนุ่ม evade เจอกับสาวไฮโซ มาดูกัน แล้วสาวไฮโซก็ยืนอยู่บนบ้านตรงนั้น ติ้งตอง แล้วเบคอนมาทำไมอะดูเหมือนว่าสาวไฮโซเนี่ยจะไม่ได้เปิดเสียงในเกมนะ กดจนมือจะพังแล้วอะสาวก็ไม่เปิด งั้นเรามาหาสาวไฮโซในบ้านหลังนี้ก็ได้ รู้สึกว่ามาแล้วมาแล้วสาวไฮโซ อุ้ยตกใจ เอ้านี่มันแฟนคลับเหรอนี่ว่า นี่สาวไฮโซมาแล้ว รู้สึกว่าพวกเธอน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะ แล้วเธอก็แบบว่าทักทายเราด้วย ดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นสาวออกแนวสาวไฮโซจริงๆแหละ ดูจากการแต่งตัว แล้วก็แบบว่าสวัสดีเธอไป เธอก็สวัสดีเรา แล้วเธอก็ถามเราว่า มีอะไรหรอ ฮะ มีอะไรหรือเปล่าวะ เราก็เลยบอกเธอไปว่าขอเราเข้าไปได้ไหม เธอจะให้หนุ่ม evade แบบเราเข้าไปได้ไหม แล้วเธอก็บอกเราว่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวฉันไปถามเจ้าของบ้านก่อน อ๋อ เหมือนกับว่าเธอคนนั้นนะเป็น maid นะ หรือว่าเป็นแม่บ้านของบ้านหลังนี้ เธอก็เลยแบบว่าเดินไปถามเจ้าของบ้านก่อนว่าจะให้หนุ่ม evade แบบเราเข้าไปไหม บอกแล้วว่าบ้านหลังนี้เป็นสาวไฮโซ เป็นไง มีแม่บ้านด้วย รู้สึกว่าคุยกันนานมากอะคุยกันนานเกิน นี่เลย เราอ่านข้อความตรงนี้ก็ได้ นี่ แม่บ้านบอกว่าเน่จะมีผู้ชายคนนึงอ่ะ ขอเข้ามาในบ้านเราอ่ะ เธอจะให้ฉันไล่เขาไปหรือจะให้เขาเข้ามา เอ๊ะ ดูเหมือนกับว่าให้เข้านะ หรือเปล่า นี่ไง โอเค เข้ามาได้จ้า แล้วเธอก็เปิดประตูให้เราเข้าไปแสดงว่าเธออาจจะชอบหนุ่ม evade ก็ได้ แล้วก็เลยบอกขอบคุณเธอไปนะ ขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณนะครับ ในการที่เราจะเข้ามาในบ้านใครเนี่ย เราต้องขออนุญาตเขาก่อนนะ เนื่องจากเราเป็นหนุ่ม evade ที่นิสัยดี แล้วเราก็ไปทำการนั่งกินข้าวกับเจ้าของบ้าน เจ้าของบอกว่า กินสิ กินเลยจ้าอ๋อโอเคครับ ขอบคุณที่เอ็นดูหนุ่ม evade แบบผมนะครับ ด้วยความที่เราอยากรู้ เราก็เลยถามเธอไปว่าคุณครับ คุณเคยเล่น map evade หรือเปล่าครับ ในขณะที่แม่บ้านนั้นเหมือนกับว่าจะเอาอาหารมาให้เรา โอ้เอาไม่ใช่หรอ <laughs> เห็นถือถ้วยมา อ๋อ เอาไม้ถูพื้นมาถูพื้น แล้วเจ้าของบ้านก็บอกว่า ใช่ ฉันเคยเล่นอยู่แล้ว อ๋อครับ คุณดูเป็นไฮโซผู้ดีมากเลยนะครับเนี่ย บ้านคุณก็สวย แถมคุณเนี่ยยังมีแม่บ้านที่ขยันอีก คุณครับ รู้สึกว่ามีคนมากดกริ่งหน้าบ้านนะครับ อ้าว ผมทรงเดียวกับเราเลย แล้วเจ้าของบ้านก็ไปต้อนรับเองเลย โอเคทุกคนสรุปว่าการที่พี่นิวเนี่ยมาแต่งเป็นหนุ่มอีเวดนะ จะบอกว่าก็เท่ดีแล้วก็ชอบด้วยนะพอเราแต่งตัวแบบนี้เข้าไปเล่นใน map evade เนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรหรอก แต่ว่ามันเป็นสไตล์การแต่งตัวของผู้เล่น map evade นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยส่วนมากก็จะแต่งตัวแนวนี้นะ ถ้าเกิดใครอยากลองมาแต่งตัวเป็นหนุ่ม evade เนี่ยก็ลองมาแต่งกันได้ มันก็อาจจะคล้าย emo แต่มันไม่ใช่ไงมันคือ evade วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าจะมาทำภารกิจอะไรหรือว่าแต่งเป็นอะไร ก็รอติดตามกันดูนะ หรือไม่ก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บดูเหมือนกับว่าเราเจอน้องแฟนคลับเลยอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วนี่แฟนคลับหรือเปล่าเนี่ย ผมทรงเดียวกับเราเลย แล้วเจ้าของบ้านก็ให้เข้ามาในบ้านด้วย รู้สึกว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ อัธยาศัยดีมาก